กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับNeUnG Survival เดี๋ยวนี้เราจะมาคลิป เดิน quest เปิดฉลองครบรอบ 2 ปีนะฮะ โอเคเนาะ จะเป็น quest ของทางซาน 3D นะฮะแล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นตอบคำถามได้ตั๋วอะไรอย่างงี้เนาะไป วิทยาจารย์ถามข้าว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างใช่ไหมอย่ารีบร้อนไปโลโลจะแนะนำให้ท่านเดี๋ยวนี้แหละ ช่วยเหลือเทพธิดาวิทยาจารย์สามารถรับ ไม้ช่วยเหลือผ่านการเคลียร์ quest ซื้อจากร้านค้าใช้ไม้ช่วยเหลือเพื่อช่วย เป็นกำลังให้เทพธิดาเก้าสีนิ่งลง ก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลรอบๆ ไม่มีอะไรเนาะไปเลยดีกว่า ไปลุย รอบนี้ง่ายหน่อยนะฮะก็คือปกติเราต้องเดินหาเองเนาะ นี่เราก็คลิกคลิกไป ใครที่ยังไม่ได้ทำรอบก่อนๆก็ อย่าลืมไปทำนะมีเพียบเลย แจกตั๋วของเก่าของใหม่รวมๆกันเป็นสิบๆใบนะ ตอนต้นไม้กับรอบนี้ง่ายหน่อยโอเค หลังเสี่ยวอู้สังเวยตนดอกไม้ที่ถังซาน ให้ นาง ท่านชื่อว่าอะไร น่าจะเป็นดอกฤดีอาวรณ์นะโอเค ไปต่อกันเลยนะฮะ นี่จะเป็นดีอดีน้องนะพอดีของเราทำไปแล้วเสร็จไปแล้ว อ้าว อันนี้ไม่ติดเหรอ อ่ะเรามาต่อที่ ID Ancient 2นะฮะ ID จานโอมเก่านะ ID คุณโอมเก่านะฮะ เหมือนกับว่าต้องทิ้งมันไว้วันหนึ่งอ่ะ เราถึงจะมากดต่อได้นะ ID น้องตะกี้แล้วกดต่อไม่ได้ละ ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็มาที่ต้าหมิงเนาะ ทีนี้ก็มาดู quest กันการคืนชีพเสี่ยวอู่ ต้องใช้สมบัติล้ำค่า3ชนิดได้แก่สมุนไพรวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หมื่นปี ปลาสัตว์วิญญาณโบราณและ น่าจะเป็นราชาโสม ชั้น9หมื่นปี โอเค ไม่แน่ใจว่าจะมีต่ออีกไหมนะ หมดแล้วมั้งเนาะ กระตุกอีก อันนี้อะไร ภายในราชสำนักที่ตูกุป๋อเล่าเรื่องให้ถังซาน ใครปลอมเป็นเสี่ยชิงเหอ ก็หกปีกเนาะก็คือเสียหรือเสือนะฮะ หกปีกนั่นเองปลอมมาเป็น คนนี้นะฮะ โอเคจบละได้ตั๋วมาเพิ่ม ไอทูก็มี100กว่าใบละทีนี้1,131ใบละ โอเคอันนี้ก็กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ